สวัสดีค่ะน้องเล็กฉีดไปแล้วนะคะมาจับภาพไม่ทันนะคะแต่ไม่มีปัญหานะคะฉีดได้เร็วมากนะคะ ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ยัง นี่นะคะนวดให้น้องนะคะโอ้โห ชิวๆเลยนะคะวันนี้น้องพลอยชิวๆนะคะ พี่บัวยังไม่ฉีด
มาพี่บัวก็ฉีดแล้วมา
พี่บัวก็ฉีดแล้ว เรียบร้อยมาไม่ทันนะคะเรียบร้อยทั้งสองเชือกแล้วนะคะ พี่บัวฉีดตรงไหน ข้างหลัง ฉีดไปแล้วนะคะคุณแม่มาเก็บภาพไม่ทันเลย
ดีเลย
มาถึงแล้วนะคะคุณแม่กับคุณลูกนะคะคุณแม่บอกเงินนะคะแล้วก็พี่บ่อทองนะคะ มาถึงคุณหมอแล้วนะคะตอนนี้คุณหมอผสมยาอยู่นะคะเราฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็บำรุงนะคะ ตอนนี้รออยู่นะคะคุณหมอยังผสมยาอยู่นะคะ มาลุ้นนะคะว่าจะฉีดยาง่ายไหมนะคะมาลุ้นกันนะคะ ส่วนน้องพลอยนะคะกับพี่บัวขาวฉีดไป รอบแรกไปแล้วนะคะตอนนี้พ่อควานนะคะก็ไปพาคุณแม่บ่อทองคุณแม่บ่อเงินนะคะแล้วก็พี่บ่อทองมาฉีดยานะคะ บ่อทองค่ะ บ่อทองเบาๆให้คุณหมอฉีดยาแป๊บหนึ่งลูกฉีดยาแป๊บหนึ่งนะคะไม่เจ็บค่ะลูกขา แก้อักเสบนะคะลูกขา ไม่เจ็บค่ะลูกไม่เจ็บค่ะนิดเดียวนิดเดียวโอ้นับถือน้ำใจคุณหมอเลยนะคะ เดี๋ยวนวดให้ลูกเดี๋ยวนวดเห็นไหมนิดเดียวบอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บเท่ามดแดงกัดเอง นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะคะฉีดง่ายเหมือนกันนะคะพี่บ่อทองที่แรกคุณแม่นึกว่าจะ
เปิดประวัติทนายหมี
ฉีดยากนะคะ
เกี่ยวกับเจ๊เลย
คุณหมอมีอะไรที่ตรวจได้ไหมคะว่าช้างท้องไม่ท้อง
ไปตรวจเลือดได้แล้วเจาะเลือดตรวจ
เจาะเลือดตรวจใช่ไหมคะ
มันไม่มีที่ตรวจคัน
น่าจะมีที่ตรวจครรภ์เหมือนกับคนเนาะ
ตรวจน้ำเยี่ยวเอา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นคุณแม่โบเงินนะคะคิวต่อไปจะเป็น เดี๋ยว รอคิวคุณแม่อยู่นะคะคุณหมอยังผสมยาอยู่นะคะตอนนี้โอ้โหมาเจอรีซอร์หนุ่มโรนะคะ มาเจอรีซอร์หนุ่มโร
แล้ว
รู้ว่าทันใจห่วย กำลังเข้า
เนาะ ตอนนี้คุณแม่ฉีดนะคะคุณแม่ฉีดยาอยู่ นิ่งๆค่ะลูกค่ะนิ่งๆค่ะลิงเก่งค่ะเก่งเก่งคุณแม่บอกเงินเก่งที่สุดเลิกเลยเก่งที่สุด เก่งที่สุดใน3โรคเลยนะคะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะคุณแม่บอกเงินแล้วก็พี่บ่อทองนะคะเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากินยาก่อนแป๊บนึงนะคะกินยาบำรุงนะคะ
เส้นเวียนเส้นเวียนรอบเส้นยาปุ๊บรอบมือ ก็ไงไอ้
อ๋อ
ไปเพียงมือพุทธหรือไปพุทธต่อยปอดพุทธ
พี่หนุ่ม
กินยาก่อนรอกินยาก่อนยาบำรุง
ช่วงไปหรือโบ้ นะทางจุดตั้นมันขับเที่ยงแล้ว
เอ๊ะ ขับเที่ยงเลย
เห็นแล้วโอ้จังที่เขาในจังกูจี
นี่ก็หลาย10 โมงหรือเธอจะชงชั่วโมง
แม่นบ่
มองฮุบตะไปชั่วโมงไปพอ
นี่
ไม่พอ
ว่าสู้อะไรบ่
รีซอค่ะ
แค่บูสู้
มาเจอกับพี่รีซอนะคะ ดูนะคะทักทายกันใหญ่เลยนะคะ พี่บ่อทองนะคะ กับพี่รีซอนะคะรีซอสวัสดีหน่อยไหม เสียงรอหน่อยเร็วลูกสวัสดีครับก่อน เสียงหวาน โอ้โห อ่ะ ไปแล้วนะคะอ่ะไปเลยไปเลยอ่ะแม่ลูกกลับได้เหลือคิวคุณยายนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคิวคุณยายวันนานะคะ
ไปมาได้
อะไรเลยบอก
อ่ะไปแล้วนะคะ พี่บัวทองนำหน้าไปแล้วปะคุณแม่ปะเดี๋ยวคุณแม่จะรับยาไปให้นะคะ รับยาไปให้
แล้วผมมันจ่า
ให้ยาอีกใช่ไหมนี่เห็นไหมนี่รับยาแล้วนี่
ที่บ้านกับจะบืนอ่ะ
ไปแล้วนะคะหนุนไปแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปรับนะคะ คุณยายวรรณามาฉีดต่อนะคะ ส่วนพี่ออมทองไม่แน่ใจว่าพ่อควานจะพามาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราไม่ใช้ควานโดยตรงนะคะ ก็ต้องแล้วแต่ควานน้องนะคะ อ่ะ สีเชือกที่เดินกลับนะคะ พลายบัวเงินนะคะ น้องน้ำฝนนะคะน้ำโชคนะคะ แล้วก็คุณแม่ชื่ออะไรเนาะจำไม่ได้เมื่อกี้นะคะ ไปแล้วนะคะฉีดยาไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะมาถึงคิวคุณยายวรรณาของเรานะคะ <laughs> ลุ้นๆนะคะ คุณแม่ลุ้นนะคะ คุณยายของเราฉีดยายากนะคะ ฉีดยายากมากนะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ คอยดูค่ะหลังคุณยายทำงานนะคะไวมาก <laughs> นิ่งๆนะคะ คุณยายแค่เห็นหมอนางก็กลัวแล้วนะคะ ดู
อย่ายกขาเลยอย่ายกขา ห้ามยกขา
<laughs>
ห้ามยกขา ห้ามยกขา
ห้ามยกยังไงดูคุณยายนะคะ คุณยายใช้ย่อยนะคะ
ตั้งที่สุดแล้วโอ้
คุณหมอต้องออกห่างๆหน่อยนะคะ
จับไว้จับไว้ นอนได้ไหม ตรงนี้ไม่นอนหรอกครับ
เขาไม่นอน
จับปั๊บใส่เลย โอ้
เอาใจช่วยคุณยายนะคะโอ้ยคุณยายวรรณานะเสียวนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ คุณยายเสียวนะคะ <laughs> โอ้ยดูขาหลังนะคะ คุณโมนี่วิ่งกระเจิงเลย โอ้ยคุณยายของ คุณยายจะเสียวนะคะ
เอามาไปซื้อ
ไปตรงไหนเนาะ
ตรงนี้นี่
อ่ะมาแอบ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 มาหาที่ใหม่นะคะหาที่เหมาะๆนะคะ เห็นใจคุณหมอนะคะคุณยายนี่ขาหลังทำงานไวนะคะเวลาฉีดยา
ไงเรื่องก่อนแล้วก็เรื่อง
<laughs>
ความว่า แล้วยิงรอยโลกยิ่งยากเลยนี่
โอ้ อ่ะไปค่ะยาย
อายุเท่าไหร่แล้ว
คุณยาย56ค่ะย่าง56ปีแล้ว
60 ปี
เออตรงนั้นแหละแอบแอบเข้าไป เออ คุณยายเนาะ
ไม่ได้ฉีดดอกยายเจ้าอยู่ในน้ำปลานี่นะ เออ ระวังเดิมหมอเจ้าติดบุญเลยนะ เตะติดบุญเลยเจ้าเป็นไง โหต้องไวกว่านะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
เนาะคุณยายโอ้คุณยายฉีดยากนะคะคุณยาย
พี่น้องที่ลงชื่อเข้ารับฉีดวัคซีนกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย
ได้ไหม
หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 14 หมู่ที่
ได้นิดเดียวใช่ไหมอ่ะได้นิดเดียวก็เอา
4 หมู่ที่ 12 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 6
ดีกว่าไม่ได้ฉีดเลยนะคะอ่ะ
กรุณาไปติดต่ออสม.ของท่านที่เต็นท์ จุดแรกครับจุดตรวจรายชื่อ
คุณยายของเรานะคะโอ
เต็นท์สีน้ำเงินสอง้หลังนะครับจุด
ยคุณยายวรรณาฉีดยายากมากเลยนะคะ
แรกจุดตรวจรายชื่อรับบัตรคิว
นางเห็นคุณหมอนางก็กลัวแล้วนะคะ
แล้วก็ค่อยไปจุดที่ 2ตรวจเอกสารแล้วก็ไปนั่งรอ จุดที่
วันนี้นะคะ
3 ลานแสดง
เด็กๆบ้านเปี่ยมสุขก็ฉีดครบทุกเชือกนะคะยกเว้นพี่ออมทองนะคะเพราะว่าพ่อควานไม่พามาเนาะ
เพื่อรอคิวเป็นคิวนะครับ ดังนั้นขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้อง
พ่อควานของเราก็ไม่สามารถพาน้องเข้ามาได้นะคะต้องให้พ่อควานขี่มานะคะ
ที่ลงชื่อ รับการฉีดวัคซีนกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบะประกอบไปด้วยหมู่ที่ 1หมู่ที่
บอกพ่อควานแล้วพ่อควานบอกว่าไม่ฉีดนะคะไม่รับยาเดือนนี้นะคะก็แล้วแต่เขาเนาะแต่ว่า
14หมู่ที่4หมู่ที่ 12 หมู่ที่ 2หมู่ที่ 3 และหมู่ที่6กรุณาติดต่ออสม.
ของคุณแม่ก็ได้ฉีดทุกเชือกนะคะ 1ไลค์1 แชร์คือ1 กำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ
ของท่าน และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบะได้ที่เต็นท์สีน้ำเงิน 2หลังนะครับจุดแรกนะครับ
คลิปฉีดยานะคะเด็กๆของเราครบทั้ง5 เชือกแล้วนะคะ
ท่านไปนั่งพักคอยอยู่ตรงไหนไม่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากจุด
เหลือพี่ออมทองไม่ได้มาฉีดนะคะก็จะพาคุณยายกลับบ้านแล้วนะคะ
เช็คชื่อ ขอ
สำหรับคลิปนี้
ประชาสัมพันธ์จากหอสูงนี้นะครับ
สวัสดีนะคะ